เดี๋ยวคำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวครับขอครับ
ครับบรรยากาศการอ่าวัดขนาด
สองเจ็ดสองแปดโอเพนอยู่ตรงบนนี่นะครับ
วัดขนาดกวางนะครับบรรยากาศการวัดขนาดกวางครับ ปิดรับสมัครสิบโมงนะครับ
สองห้าสองหกมีตังลุ่มนะครับสองห้าเป็นคนแทนนะครับ สองหกมีตังในมีน้อยเนี่ย
อืมเยี่ยมอะไรครับนี่
ลงแต่ละรุ่นนะครับ
ทีมงานเพชรบันดูก็มาละ
หนึ่งคนต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งรุ่นนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับ
เอามากี่ตัวครับวันนี้
หนึ่งคนมีสิทธิ์ลงได้ห้าตัว
มาห้าตัวทุกรุ่นเนาะ <laughs> รุ่นไอ้สาวแล้ว วัดต้องวัดให้มันหลวมนะได้แต่ว่าถ้ามาให้ผมได้วัดเต็มมาได้ครับ
แต่วันนี้นะครับเราจะแข่งพร้อมกันนะครับเพราะว่าเขามีบอร์ด
เบ้เบ้มได้ต้องวัดให้หลวม
ข้างหน้านะครับ
วันนี้กรรมการกับวันนี้ครับยังกัน
รุ่นละสองกอนนะครับ รุ่นละสองกอนนะครับ
ปิดก๊อก
นี่เป๊ะเลยอะเป๊ะเลย
จับเป๊ะเลย
นี่เป๊ะนี่ได้ครับไอ้อามนี่ครับเด้อตามมานะครับเด้อ
ครับ
โอเคครับอันนี้ไหลมาเนาะ
อินดูครูแทนกับลูกพอค้นจอคิวยาวเป็นโลป่าเนี่ยมามีเอ็มแล้วครับเบอร์เนี้ย
ไอ้บอมครับ กี่โมงครับถึงกี่โมง
เหลือเวลาแห่งประมาณสามนาทีนะครับ เราจะปิดรับสมัครแล้วนะครับ
น้องน้องเออเลยครับเดี๋ยวนี้ ยอชอช่างยอหญิงกะลันครับ
ต่อแถวไปเลยนะครับ
ก้อน
คิดนักครับกรรมการ
แต่เขาตั้งความหวังมาเนาะ
เออแม่นเขาก็ต้องเพื่อความหวังตัว
แม่นครับโหผ่านครับผมจะผ่านนะ
ยาวผ่านนะ
สองหกจุดสามจำไว้ครับน้องเนาะ
สองสามสองหกจุดสามครับ มันรุ่นขนาดลำตัวครับ ลำตัวเกินนั่นนี่
ตั้งชื่องามๆนะครับมีชื่อในใบเกียรติบัตรด้วยนะครับ
สองหกจุดห้า สองหกจุดสาม
สองหกห้า
รับสามรอบ
สองหกจุดสามคูณสองหก สอง หกสองจุดสามคูณอ่า หกสองหกจุดห้าครับ
สามจุดห้าสามหกล่ำ
เกิน
เกินครับเกินครับเกินครับ
เกินครับ
เกินครับ
มันปีกตรงนี้เนาะมันมันคล้ายๆว่ากองพ่อมันบัดเดี๋ยวนี้มันตัวกองนี่มันบานอย่างบานทางวัดตรงที่ยาวสุด
ครับมันไง บวกลบกันแล้วขนาดเกินนะครับก็
ต่อได้ตอนนี้นะครับเนาะ
มาผ่านนะครับ
ของไอ้ก่อน ครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวเปิดล้อข้างนอกเลยนะครับเด้อตอนนี้
นะครับก็ วัดขนาดครับ กรรมการวัด ก่อนกรรมการวัดก็วัดแหมลืมแหมรอบอยู่บ้านวัดจะหลายรอบมานี่ก็วัดรอบครับเนี่ยครับอำนวยยิ้ม <laughs> บรรยากาศการวัดขนาดกว้างลงสมัครก็คึกคักครับ
สองห้าสองหกอยู่ตั้งหลุมนี้นะครับอยู่ตั้งหลุมน้อยเป็นตั้งหลุมนี้นะครับ
โอเพนก็จะมีรุ่นน้อยๆก็
สองเจ็ดสองแปดโอเพนอยู่ตรงบนนี้นะครับ
บอกใครมีคนสมัคร ครับนี่ก็เป็นตาราง การแข่งขันนะครับ นะครับ ครับสมมติสายสายที่หนึ่งครับแบ่งสาย ลงจื่อแบ่งสายนะครับ แล้วก็สายที่สองครับ ลงจื่อแบ่งสายนะครับ นะครับ เอาทีหนึ่งของสองสายมาชิงอันดับหนึ่งกันครับ
เออไปงับแต่กันนี้ไปฟัน
เฮ้ย เอ๊ะใกล้ได้กินเมาแล้วผม
เออหมาเหิน ไปไหนนี่
การไม่พัน
มันหูแม่ลุ่มนะกะ
เออ ยักแต่ยักแต่
ยังเปีย หัวใหญ่ก็หัวใหญ่เงา
นี่แต่โอ้หัวใหญ่กันเว้ย
เรียบร้อย
ลุดลุดลุด
ยัดรถรถรถ
เออเสียด
หัวใหญ่
สามหนึ่ง
ราคามันไหม
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะขามาดีครับ
เออมา ตามกันหน่อย
ครับ มือพันนะครับ
นาทีเดียว
ขามาดีขามาดีครับขามาดี
หน้ามาสู้เอ้ยก็จัดโจ้แห่งดีเว้ย
ขามาดีครับขามาดี
เออขามเนี่ยขามเนี่ย จักเลยจักเลย
ว่ากันว่ากันกว่ามันไม่แก
เออ แห่งดีแห่งดี
แห่งดีให้ต้นนี้ก่อนเด้อ
กันนั่นเนาะพอเนาะวันนี้ว่าอยู่อ่ะเออเว้ย
เอ้ยหัว
ไปกันหน้ามันน้อยเหรือเปิ้น โอ้ยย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 ย
แต่งแปลงยังเปิ้นว่าหัน
ฟึดอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับชนะครับผ่านไปครับ
เจ้าของกวางหมายเลขสิบแปดครับชื่อว่าบัวขาวครับพีเคสยาม
กวางยกนะครับ เข้ารอบครับเข้ารอบครับ
เสียวอมไปไหนล่ะ เออ ไหนครับ
เข้ารอบครับ
เดี๋ยวไปได้กำขึ้นแล้วเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะตัดซิทละเด้อ
อาจารย์
ก่อนแปด
หัวมันหลามมันป้อมนะ
รุ่นสองแปดหกเจ็ดครับหนึ่งแมนยู
น้าป้อมครับน้าป้อมอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง
เจอกับยี่สิบเจ็ด
เอาให้เดี๋ยวไปจะว่าเอานะเอานะ
แดงใจรักครับผม ครับก่อนที่แปด
หลามขนาด
ไอ้สามวันหนังก็
รุ่นสองแปดนะครับ
เอาลงก่อนเอาลงก่อนเข้าใจเอาลง
ตัวน้อยครับ
เอาลงก่อน
ค่อยค่อย เดี๋ยวเวลาแล้ว
เราใช้เวลาเราเข้าใจเอาลงก่อน
เดี๋ยวไก่ความลบร้อนเนี่ย
เข้าใจเอาลงเร็ว
หมดเวลา
<laughs>
<laughs>
มัวลีลาเนี่ยเปิดยิบลงแล้วป้อมเฮ้ย อ้อยจริง
ที่เขาฟังเลย
มาลงไก่ครับ
ไปยัง ก่อนแปดก่อนเจ็ดก่อนแปดครับเจ้าหน้าที่ฟังอย่างให้ตัวนะครับ
หัวได้ก็ได้หลุมมือที่ติ๊กอย่างเดียวป้อมเลยนะ ไม่ เนี่ยนะนั่นนะโอ้ปีกาสี่ตัวมันตื่นนะ
เออเอออันกันเดินกวางอ่ะ
เอออันกะจี้ไหม
รุ่นสองหกสามนะครับรุ่นหกสามเบอร์
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปล่อยไก่จี้หน้ามันนักอ่ะมันเป็นร้อยกะ
ฮัลโหลเบอร์สิบเจ็ดนะครับไอนิกรนะครับ
ตามกันเรียบร้อยนะกัน
แล้วก็เบอร์สามครับปืนก้นนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับรุ่นสองหกสามไอนิกรนะครับ
จะไปงัดหน้ามันขึ้นกับจี้ลุ่มฮัน
เบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์สามปืนก้นนะครับ
เออนั่นกะไป
เออปล่อยไปหลุมน้ออ่ะ
แจ็ค สามครับ
เออชี้ลุ่มเนาะไปชี้หน้ามันอันกะ
ให้มันตวงมาหาเปิ้นกะ
<laughs>
<laughs>
กนครับกนครับไอ้นี่กอนครับ
ผู้ดังมันได้ดมหนึ่งกัน
ก่อนแปดนะครับกว่างชนได้ลานครับก่อนแปดครับ
หาว่าแล้ว
วันนี้ครับ วันนี้ครับ
กว่างชนได้ลานก่อนแปดครับ
โดนแล้ว ตื่นแล้วเฮ้ย
หนีบแล้วครับกรรมการหนีบครับ
หนึ่งสอง
อ่าก้อนหนึ่งครับก้อนหนึ่งเบอร์สาวสองครับเบอร์ห้าครับรุ่นเล็กครับ
นะครับนับป้อมได้หนีแล้วนะครับโอ้ย
ก้อนหนึ่งครับเบอร์สาวสองกับเบอร์ห้าครับ
อ๋อแล้วกวางสูงนี่ตะกี้อะ
นนท์นะครับกับเพชรลานมันครับ
แนบหน้า
ก้อนหนึ่งครับ ก้อนสองนะครับเบอร์สามสิบห้ากับเบอร์เจ็ดรุ่นเล็กครับก้อนสองเบอร์สามสิบห้ากับเบอร์เจ็ดรุ่นเล็กนะครับ
นั่นจึงหนีบ
กว่างชนสวนะครับกับโปลิสครับ
กวางน้ำป้อมในนีบกวางน้ำป้อมในนีบ
กอชนสวนะครับและโปลิสนะครับ กอที่หกครับ กอที่หกว่างแล้วนะครับ
นีบ นีบติดดีไง
เบอร์เจ็ดนะครับรุ่นเล็กนะครับเบอร์เจ็ดนะครับกับเบอร์สามสิบห้านะครับกอนสองครับ
นี่แผ่นกำ
นี่ไหม
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม
นี่ปูยา
นี่ไหม
นี่ปูยา
พอก็ได้
ข้างบัตันอะ
ก่อนหกนะครับเบอร์สามสิบสองแดงเงินด่วนนะครับเจอกับ
นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
ธนงศักดิ์ใจมโน
นี่มาแล้ว
นีบแล้วนีบแล้วนีบแล้ว
เบอร์สามสิบสองกับเบอร์สามสามครับ
กอชนสวนะครับเบอร์สามสิบห้านะครับ
นีบรุดแล้วนะ
กอชนสวนะครับเบอร์สามสิบห้านะครับเจอกันที่กอที่สองนะครับใครที่มาเกี่ยวข้องนะครับก็ขอเชิญนะครับข้างนอกเวที
หาพิเศษหาพิเศษ
ค่าพิเศษครับ
หนีบน้องเบลหนีบเขาหน้าน้องซ้ำด้วย
กองเชียร์อยู่ตั้งนอกนะครับกองเชียร์
เจาะเขาหน้า
กองเชียร์นะครับ
อยู่ตั้งนอก
น้องเนี่ย
ทุกท่านนะครับ เอ่อ
ยกขาครับ
ตายเออบอในคะแนนอยู่
ออก ออกข้างนอกนะครับออกข้างนอกในสนามนะครับ
มันอยู่ในคะแนน
ออกครับ
ขนาดนี้นอนปอเบลอะไรไปเอาอยู่มันลำเหลือ
มันเปียงแหงกัน
เจ้าอยู่
เอามันเล่นกันเนาะ
แสงหน้าน้องตาย
ก่อนเจ็ดก่อนแปดถ้าแข่งขันแล้วยกมือนะครับเดี๋ยวผมจะห้องขึ้นนะครับ
ตัวนี้น่ากลัวนะจุ๊บเนาะ
ก่อนเจ็ดวางมาละ
นีบตีตายแล้วเฮ้ยหน้าน้องครับ
ก่อนเจ็ดเบอร์สิบแปดกับเบอร์
ไปเอาลูกยังไม่เลยมา
สิบสี่ครับ สิบแปดกับสิบสี่
จี้ออกปะเนี่ย เนี่ยกระแตจี้ออกปะเนี่ยดูมัน
เบอร์สิบ
ไปแล้ว
เบอร์สิบสี่ทองเบิ้มนะครับ
กันละสามคะแนนครบ
ก่อนเจ็ดนะครับ
ครับ
กันหนีหน้าตัว
ทองเบิ้มมาแล้วนะครับเหลืออินซีดำครับอินซีดำเบอร์สิบแปดนะครับ
เดี๋ยวขอเล่นกับ
เบิ้มสันหนองครับ
ฮัลโหล
อ่าก่อนแปดครับ
ลุงพานมาไหน
เร็วๆนะครับสามคือเวลาสามสิบวิครับถ้าไปปานเอาตัดก้านครับ
อ่าลุงพานมาไหน
เล่นละเล่นละเข้ารอบแล้ว มาครับกูนี้นะครับป้ากันเองนะครับนะครับ รอบแรกก็โดนเสร็จแล้วครับ
ซีวีครับผม
นะครับ
ก่อนที่หนึ่งครับหนึ่งสอง
ประลองยุทธนะครับ
อ้าว
ห้าครับ
ศิษย์น้องกับศิษย์พี่ประลองยุทธกันนะครับ
สี่ ตั้งหน้าตรงนะครับสน
เบอร์สี่
หน้า
หนีบป้อมแน่นอน
นะครับนี่
ตรงครับ
อ่ะ
นะครับ
นี่ครับศิษย์
ปล่อยเลยครับผม
เจอครับ
พี่กับศิษย์น้องประลองยุทธกัน
ยอดขุนพล
โอ้ ยอโอ้ล่ำไป
ขุนพล สอง
โอ้หมดแข่งแล้วกะกี้
ยังยังบอบอ
นางพยัคฆ์ยอดขุนพลนะครับ
ยัง มาได้หนีบ
เอากำการว่ากำการว่า
ปึ๊บ ปึ๊บ ตามแรกปรากฏเวลาดิกรรมการเนี่ย
ชนะ ของคุณชนะทรัพย์ครับ ก่อนหนึ่งครับ
ขามหนึ่งครับขามหนึ่งครับเอาละ
โอ้ยติดอยู่ขาหนึ่งอ่อนร้อยแต้มละมาแล้วแป้
หนึ่งอ่าหนึ่งแต้มครับ
เบอร์สามสี่มันนี่ครับมา
ขาแต่ละ
ครับศิษย์น้องได้หนึ่งแต้มนะครับ
เรียงครับเบอร์สามสี่มันนี่ครับ
น้อยหนึ่งแค่ลูกศิษย์ลูกศิษย์อะ
ศิษย์น้องกวางหนุ่มนะครับศิษย์พี่กวางแก่นะครับ
ลูกศิษย์
ฟังโดนนี้ปล่อยเลยครับปล่อย
ครับ
ฮะ
ก่อนเลยครับ
ไม่ยังไม่ยัง
ไว้กลางครับ
เบอร์สามสี่
ไม่กัน
เปิด
ครับ
ครับ
เจเล่นก่อนแล้วครับ
มันนี่ครับรุ่น
ครับ
เออ
สองห้าครับ
ไว้กลาง
อันนี้อันนี้อนุโลมมาคนเดียว
ยกคืนยกคืน
อนุโลม
บอกมันถึงไว้กลางเปิดเจเล่นก่อนกัน ยกคืนในก้อนน่ะยกคืนคามนี่
ศิษย์น้องได้หนึ่งแต้มครับ
ยกคืนในคามนี่แปะว่ะ
หนึ่งคำ แบบแป้ถึงแบบแป้
ของห้าว่าง
เอ๊บ เออถึงแปะแหง
ผมมันหนีบข้างอ่ะบางต้องแงบไว้นะ
มีกะเก๋า
มันนี่ครับมันนี่ครับมันนี่ก่อนหนึ่งครับ
ฮะ
เรียบร้อยยกคืนแล้วหนึ่งคะแนนเต่า
เออเรียบร้อย หนึ่งหนึ่งครับ
ไปแบบนี้ก็ได้เหรอ
จังหวะจังหวะ จังหวะจังหวะหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งคำ
รุด
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนหนึ่งคำนะครับ
หนึ่งหนึ่งละ ยกคืนยกคืนในคำเปิดปนี้แล้วโอ้เรียบร้อย
เอาสองคะแนนครับ
เออ สองคะแนน
จังหวะจังหวะ สองคะแนน
ใช่ครับไอ้กลาง เออละ
สองคะแนนครับศิษย์น้องนำหนึ่งครับ
ก่อนห้านะครับรุ่นสองหกนะครับ
ทีนี้เบิร์น
เบอร์สามเจ็ดนะครับ สิบสี่พายุนะครับ
คิดเท่า
ก่อนห้านะครับ
ร้อยร้อยร้อยคะแนน
เบอร์สามเจ็ด เพียงจักรสั้นนะครับ
สามคะแนนเลยไม่ตายก่อนอย่างน่ะ
เบอร์สามเจ็ด
สอแฮสอแฮ
สอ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 
ฮะ
อ่าหนักหนักเนี่ยป้ากันเนี่ย
เก็บแห่ไปป้าคนอื่นนะ สุดสุดยกยกนะ
จี้ออกเลยไอ้จี้ออกเลยไอ้
นาที
นาทีครับนาที
จี้เลยจี้เลย
มาสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วยกยกยก
จี้เลย
อ่าโอเคอ่ะ
นี่มันเหมือนไง
แล้วแต่
ครับ นำสองนะครับเนี่ยศิษย์น้องนำสองศิษย์พี่ได้หนึ่งแต้มหนึ่งคำนะครับ
เบา
ไปแฮมเต็ม
แต้มแต้มก็ก็ชนะแล้วครับสาม
เบอร์แปดนะครับเบอร์แปดนะครับเสริมพบกับแมงโมเบอร์
เดินไกลกันป่ะ เจ็บป่ะดอกเนี่ย
เอาแล้วเจ็บครับดอกนี้เจ็บครับโดนตัวนอนครับ
สามสิบสี่ครับ ต้องเสริมครับ เจอกับแมงโมครับ
ที่ตาจัดบ้ากันแล้ว
จะซีวีแล้วนะครับ
รุ่นสองเจ็ดนะครับ
ปล่อยเลย
กัด
ถอย
ครับก้อนสี่ขอโทษครับ
ถอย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  เฮ้ยเฮ้ย
มาจี้จี้
อ่ะ
ตรงปล่อยเลยครับ
หนึ่งสอง
<laughs>
หนึ่ง
เออข้างนี่บัตตันมันป่ะ
ไป
ข้างนี่บัตตันมันป่ะสาม
ครับสาม
แม่ครับ
เรียบร้อยครับ
สอง
เออคำสองอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ถอยถอยถอย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เออหนีแน่
อ่ะ
วางเลย
ชนะแล้วครับ
มันแบบไปข้างแล้วมันเท่าแล้ว
แรงอ้อยกันหมอแรงอ้อยอ้อย
รุ่นเล็กครับ
ไซไหนครับไซไหน
รุ่นเล็กตอนที่หนึ่ง
สองแปดหกเจ็ดครับ
เอ่อเบอร์สามนะครับ
แปดหกเจ็ดครับคุณนี้คิดว่าไง
มาแล้วนะครับ
แน่นถึงครับแน่นถึงทุกรุ่นครับ
แล้วก็เบอร์ เบอร์สิบนะครับเพชรทองไทยนะครับเบอร์สิบเพชรทองไทย
อาจจะ อาจจะเล่นให้มันตื่นครับ พันหน้าลงเลย
ตอนที่หนึ่งนะครับเบอร์สิบเพชรทองไทยนะครับตอนที่หนึ่งนะครับ โอเค
ของใครนะ
แม่เนาะ แปดหกเจ็ดอ่ะไหว แม่มึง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 ก้าหัวไอ้ล้มอ่ะ แม่เนาะ หมดเวลาละ หมดเวลาละพักกันเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
พักกันเนาะ
นี่ครับเจอกับพี่ลง
กอนที่สี่ว่างนะครับกอนที่สี่
เห็นไหมครับนี่นี่นี่
เวลาแล้วสองนาที
ว่างนะครับ กอนที่สี่กอนที่สามกอนที่สี่ว่างนะครับ
ตอนที่สี่นะครับ
ถ้าตามเวลาปล่อยกวาง
ตอนที่สี่ครับยิงเล็ก
จับ
รุ่นสอง
ทำลายของต้อ <laughs> นั่น ครับนะป้อมมือสั่นมากครับ
มันไม่
อ้าวพร้อมมาปล่อย เสมอเสื้อขาวนะครับเสมอเสื้อขาวนะครับ
ครับ
ห้ามเล่นการพนันครับเสมอ
ข้ามได้กับพนันนั้นครับ ไปเลยไปเลยไปเลย
เป็นอย่างอดเอาไงแล้ว
เงียบก่อน
ถอย ยกหน้าไว้ดำหน้ายกหน้าไว้เงียบก่อนเออ
เปิดแฮมเปิดกันอย่างนะ เปิดกันอย่างนะ
ถอย
ข้ามก่อนไอ้ยา ข้ามนะ ข้ามก่อน
อ่าพอมันเนี่ยเหรอ
โอ้ขาหน้าเอา
ตอน
ข้ามก่อน
แล้วติดกองไหนแล้ว
ที่ห้านะครับ คู่ต่อไปครับเบอร์
ว่าไปก่อน
ข้ามก่อน
สองกับเบอร์สิบสามครับ
ไอ้ยา
อายา
เอาละเฮ้ย
ถือจะเล่ก็เล่พี่
เอาละเฮ้ย
เบอร์สองคนหุมกวางครับเจอกับแดงฟ้าผ่า
ขี้หนูนะ ถือจะเล่ก็เล่พี่ขี้หนู ไม่ใช่หมูนะครับแต่เป็นสุกร
เอ้ยเอ้ย
หนึ่งสองหกครับแดงฟ้าผ่าครับ
เอาละครับ นายป้อมว่าไงมาครับ
ข้ามครับข้ามครับ
ขามครับขามว่ะ
แดงฟ้าผ่ามายังครับ
เรียบร้อย
คนหุมกวางฟาร์ม
ทอดแป้งเฮ้ย
เราแต่งข้างนะ
อืม
ไอ้
ไมโครโฟนไม่นะครับ
นะบิดฮะบิดแล้วฮะ
เฮ้อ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 แม่ขาหน้าแล้ว
อ่ามาแล้วนะครับ
แม่ขาหน้าแล้ว
โอเค
แม่ขาหน้าแล้ว ละ
โอ้มันจะหักเอาอ่ะ พูดน่ะมันมันซอยอ่ะมันเอาสองมันน่ะนั่น ซอยหาสองมันน่ะนั่น นั่นนะเนาะ
เอีย
นะเนาะ
เอียเอีย
คนไทยที่เขา
พอเล่นไว้
ยก
กำลังเอียงเนี่ยครับเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
ผมคนร่วมนะครับกำลังเอียงอ่ะ
<laughs> อันนั่น
เป็นยังมาเป็นยังไหมเด็กเด็ก
ยกมันรถยกเลย
ถ้าเบ เบเบซี่ท่าแรก
โอ
เบซี่ท่าแรก
้
อันนี้เป็นเบซี่ท่าแรกมาได้ที่กวางทุกตัวต้องโดนไปใจยากไปใจเรื่องใหญ่
อ๋อ
ไอ้หยอ
ยื้อเข้าไปอัดแทงเข้าไป
มันมาถึงขาแค่หน้าอยู่ละอยู่ละ
แม่เรามันอยู่เพราะมันไปจ้ะเนาะ
ทำไป
แห้งมากัน
ลองมันไปก็เดี๋ยวจะหู้สึก
เฮ้ย
เฮ้ยไผ่แห้งแล้วกันแน่ กีบแขน เน้นๆยกก้นขึ้นเลยลูกยกก้นมาขึ้นเลยกลางจ้องดำเลยไปงานศพกันนั่นน่ะ
ถ้าเป็นบอป่าต่อกันว่าไว้แล้วนี่
อ่าจี้ครับจี้เลยเจ้าจี้เลย
สมมติมา
เอาละ
ภาคหน้าหลายตา
เอาครับหมดเวลาครับหมดเวลาคำแรก
เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
วันนี้จะมีกำความพิษกว่าครับ
อันนี้มันมีแล้วครับวันนี้
อ่ายังแขวนหน่อยครับยังแขวนหน่อย
ตัวนั้นแปด
วันนี้อันนี้ถ้ามันเล่าเข้าได้มันต้องมาเติมครับ
ปัจเจกลัวกลัวสั่งถ้วยรางวัลที่สองอ่ะตัวได้ที่หนึ่ง
<laughs> มันบอกได้ที่หนึ่งครับ
นั่น นับมาล่ำมาเหลือรางวัลที่สองอ่ะนะ
<laughs>
ครับผมขอบคุณสำหรับแนะนำนะครับ
เร็วละเร็วละเร็วละ ข้ามอย่างเดียว
นะครับ
เอาเร็วๆนะครับเอาเร็วเนอะ
หนึ่งข้ามศูนย์ศูนย์
อ่าไป
ท่าน
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ แหมรอห้ามแบบว่าละ
เอาละ
เอาไปไกลๆไปไกลๆไป เอาไปเลยไปเลยไปอ่าน
จีบกันลูกจีบกันเลย เอาหนึ่งคะแนนก่อน
ขามันเหมาะขามันเหมาะ
ข้ามหมอข้ามหมอ
ตอนนี้เขาได้ไหนแล้วไอ้ลงเขาที่เขาได้ไหนแล้วหมดละ
อ้ามามาแหงมาแล้วแหงมาแล้ว
เอาเหมาะ
แหงมาก็มาแหงไป
เอาละ
คู่ต่อสู้หลอดต่อไปบอกว่าค้ามเข้าไปค้ามเข้าไป
เนี่ย ปันหู เฮ้ย
เนี่ยหามวนหามวนล้ออยู่เว้ย
ค้ามกันเข้าไป
ถ้ามันแหงจึงยกได้นะเออนี่
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
ถ้ามันแหงจึงยกได้
เอาละเนอก็ได้ไผ่โสดทั้งไหนพองเนอพอเนอจะโดนอย่างนะ ทับเข้าไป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 
นี่โดนขามแล้ว
ทับเข้าไปเล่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 
ถอยกันถอยกัน
ถอยไปไหนถอยยกเลยลูกถอย
ทอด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 
ถอยกัน
ยกเลย ยกเลยหวบเลย
ยัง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 
ทอดเออเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยดี
เล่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 
ยัง
ยังไม่แต่งตัวไกลถอย
นี่นะ
บ๊อบ
มาถอยมาถอยมามาได้ตามไหนดีกว่าลูกตามไหนดีกว่าตอกไปเลยปิวเลย
นี่นะ ถอยมาถอยมา
ลอยเลยลอยเลย
เออเอาจะอีเลยเหรอ
ยิวดำ อึ๊บ
เอาละครับอันนี้ไผ่ยกก่อนได้ชนะเลยเนาะ
สองชนะเรากันนี่นะ
อึ๊บ
ถ้ามันยกกับข้ามต่อไป
ยกมาได้แหละถ้ายกได้ยกเจ้าแล้วอึ๊บนี่อึ๊บนี่โดนขาแล้
ลงขาแล้วลงขาแล้วแกนเอานะนะ
ว โดนขาแล้ว
เดี๋ยวก็รุดแล้ว
โดนขาแล้ว
เดี๋ยวก็รุดแล้ว
หลุดแล้ว
อ่าโดนแล้วแล้วก็รุดแล้ว
โดนขาแล้ว
ก็เดี๋ยวก็รุดแหมแล้ว
เจอหัวหน้าปะ อืมอืมอืมนี่ ในชิงอ่ะเดี๋ยวกับหนีหน้าแล้วนะ เออ
เตะกันเตะกัน
หนีแห้งแล้วหนีหน้าแล้ว
เตะกัน
นี่แหละ
โดนขา
เตะยะ
นะครับโดนขา
สามแปดสามไปเลย
ปีนี้นะครับบอลลันจนมาได้เห็นปีนี้
ตอนสามนะครับตอนสาม
เดี๋ยวจัดมาแน่นอนครับเฮ้ยอย่าก่อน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 แต่งหน้ากันครับ
ลูกต่อไปนะครับ ตอนสองโป่งสลี
ครับ อันนี้สามคำเมื่อได้คะแนนนะครับก็ต้องเป็นหน้าชิงดำกันเนาะ
ไอ้มีแป้งมีลิปสติกมีไอเชลโดมาขายมาแต่งกันนะครับเนี่ย
สอง
ครับแต่งหน้าแต่งอย่างกันเต็มที่วะ
แต่งหน้าแต่ง
เจอ
เป็นสาวเป็นแม่เอง
เนี่ย คะแนน
เจอมุกเจอมุกแต่งหน้าแต่งตามแล้ว
จะไปทารีบแดงแล้วก็ปอวะ
เพชรสนองเพชรสนองพี่ไหน เอาวางมาก็ตายไปแล้วเขียวหมดแล้วก็
ตี ตีเอ็ม
เดี๋ยวปล่อยกันห่างๆห่างๆกันเนาะ
เบอร์สามสิบเอ็ดนอนเนาะ
เอาห่างๆเอาห่างๆ
อันนี้ ชิงดำครับหน้าอีลุ่มไหอีลุ่มมันเลย
คุณดุสิตครับมาที่
สามตัวล้วน
นั่งหายแล้วไอ้ลูก
พี
ตัวละคำตัวไอ้ละ
ไก่ลงไปแล้ว
เลยแค่มเลย
ยังเถอะ
มา
ไป
สามตัวละเหลือแหม
วงสลีมายังครับ
ชิงดำ
นี่หลอกแปดตัวละ
ปอปอ
มาแล้วเนาะ โอเคครับ
เดี๋ยวนี่
เรียบร้อย
นี่
สอง
นี่ก่อนยัง ยัง
ก็อยู่ก็อยู่เออ
เออเรียบร้อยแล้ว
เห็นหน้าครับไอ้ป้อมใจอาการไม่ได้มาครับ
กำศอกนะ
เออผมครับผมครับนี่ครับโอ้
แบบนี้การแข่งปอกไม้นะครับดับแรกต้องแบ่งกันนะครับ ฮัลโหลละละข้องเฮ้ยนี่ตะกี้รู้ลี่ว่าจะมาเข้าแล้ววะ ไอ้ข้องข้อง โอ้ ไปแล้วครับอันแรกไปแล้วครับ จะตีเอาเมียมาแข่งนะเสียเจ้านะเมียปอกอ้อยเก่งอ่ะ จ้างเมียปอกอ้อยอ่ะเออจ้างเมียปอกอ้อยอ่ะ
ไปปั๊มว่างอันตีอ่ะ
อ๋อ
ไปว่ามาตีป้อมเลย
อ่า ปะจบอ่ะ เอามาพอมือหนึ่งไว้ครับ
เอาผมมือหนึ่งครับผมมือหนึ่งปอยอันนี้
เออมือหนึ่งมือหนึ่งเปิดมือ ป่าโจ๊กนี่เปิดมือแข่งแล้วนะครับตามล่างนะครับนี่โชว์ผมได้ครับ
มาก็ลงแข่งหนังมือสี่ป่ะ
อ่า
อันนี้มือสมัครเล่นลง เอากะ เนี่ยโชว์เนาะที่กันแต่
เนี่ยต้องมีผ้านะครับเจ็ดอ้อยครับเพื่อกันอ้อยดำนะครับ มาโชว์ครับมาได้มาชิงครับ เนี่ยขั้นครับ ขั้นครับมาโชว์ครับมาได้มาชิงครับขั้นกันครับ แอปเทคนิคการปอกไม้นะครับพอเอาครับเทคนิคการปอกไม้
ขอนี่เด้อ เดี๋ยวขอเพศเด้อ ขอในกระเป๋าหน่อยเด้อ
เอาอะไรก็ได้กะ
นี่ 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 สร้างฐานให้มันกันสร้างดอกมันกัน
เดี๋ยวเขาก็ต้องเล่นลีลาหน่อย
เนี่ย เต้นได้ก่อนครับ <laughs> มีดที่ถนัดที่สุดคือมีดสองมีดมีด
นี่ครับนี่ครับ
อ่า
ตัวเต็ง สำหรับการปอกอ้อย
อ๋ออันนี้มันมาโชว์มาได้มาชิง
ตอนนี้โชว์เฉยๆนะครับ
<laughs> นี่ นี่มันมีเทคนิคครับ นี่ดูครับ ดูครับ
แน่นอนด้วยเนาะ
แน่นอนครับนี่
ตัดมาแล้วให้ปอกแต่แล้วแล้ว
โอเคครับ น่ะขนาดมาได้แต่งอย่างซื่อแซ่บนะครับ ผ่านผ่านทั้งฝ่ายครับ นี่ครับต้องหลายรอบครับ สุดยอดครับฝีมืออันนี้เปิดมือใครกันนะ
เป็นวาน
ทำมีดเฉียงๆนะครับทำมีดซื้อมาได้เนาะป่าเนาะ
มีเสียงเขาเลยครับ
มีดซื้อเข้าโลกครับต้องทำเฉียงๆครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โชว์โชว์ไหนนี่โชว์ไหน
กลางมือกลางมือ ต่างขนาดของอ้อยนี่เหรอ เดี๋ยวเนี่ย
ก็ผมช่วยอ่อนเลย มาเลยนะ
ยอดครับ
ขอวิชากันได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเนี่ย เข้ากล้องก่อนเนี่ยห้างเปียเนี่ย
เออใช่
ให้มันดูครับให้มันดู
<laughs>
หวานอ้อยหวานกันนะ
ปอกอ้อยมันมีเทคนิคนะครับเนี่ยครับ เอามีดเฉียงๆนะครับหายใจมีดสองคมนะ
เตะปอกขึ้นไม่เนี่ยเฮ้ย
เอามันเฉียงๆครับ
งานมาครับ
อ่าสุดยอดครับ
ที่มาก่อนวะ
จะไปไปตัดมาเฮ้ยมา
หวานนะ
อันนี้ขอ เดี๋ยวไปไทย
สุดยอดครับ
แค่สองหก
มาให้อะ มาให้กันนะเอามาโชว์นะ ปองไหมปองไหม ไปดูท่านอื่นกันครับ อะไรล่ะอันนี้ไปไปละสองแล้วครับไปละสองแล้วครับ ธนัดไผ่ธนัดมันครับ อันนี้ย้ำได้แต่งแต่เนาะ <laughs> แต่งที่หลังครับ เนี่ยมือปอกอ้อย เออ
ห้านาทีครึ่งผ่านไป
อันนี้ก็แหมเทคนิคครับ แหมเทคนิค เดี๋ยวเราไปดูป่าเกียรตินะครับ นี่ก็แหมเทคนิคนึงครับ นี่ใจมีด ผมเดียวเหรอ อันนี้ไม่นี่เตรียมลูกบ้านมาครับป๋า
ครับ
ไม่นี่เตรียมลูกบ้านมานะครับ
อันนี้ไม่ไม่กิ่งไม่สวนลูกกระชากโป่งสลีเนี่ยครับ
ครับ อ๋อเตรียมลูกบ้านมา เพิ่น
นะครับปลา เก็บอุปกรณ์ออกไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการจะลงตรวจนะครับ
เอาละครับหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
เดี๋ยวการตัดสินเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ ตอนที่
หมดเวลาครับ
ประกวดนะครับ อ่า ที่รางวัล
รางวัลป่าเดินนะหมดหมดเวลาครับ
จะต้องไล่ตรวจดูนะครับใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ เดี๋ยวไปชมการแข่งขันกว่างชนลีลาเด็ดกันต่อไปเลยครับ อ่าขอบคุณกองเชียร์ของทุกคนนะครับ อ่า ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ มาแข่งกันเยอะๆ ไปฝึกกันมาเยอะๆนะครับ